สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการนารายณ์ลั่นทุ่งกับผมเข้มมณฑลดำเนินรายการนะครับวันนี้พาทุกท่านเดินทางมาลั่นทุ่งกันที่จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดที่ร้อนติดอันดับต้นๆของประเทศเลยว่างั้นเพราะว่าที่นี่โอ้โหสภาพอากาศร้อนดินก็แตกระแหงปลูกอะไรก็ไม่ค่อยได้ผลงอกงามดีเท่าที่ควรแต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นกับที่นี่ที่นี่คือไร่คุณชายเขามีกระบวนการในการจัดการทำให้ดินมีแร่ธาตุดินที่เสียๆก็ปรับปรุงให้ปลูกพืชอะไรก็งอกงามที่นี่เป็นพืชสวนผสมมีทั้งทุเรียนมีทั้งเงาะมีทั้งอะไรต่างๆมากมายมะละกอก็มีด้วยเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูว่าที่นี่เขามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ดินดีผลผลิตก็งอกงามขายได้ดีราคาดี <laughs> ตามไปดูกันดีกว่าครับผม และแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเกษตรกรรูปหล่อรูปงามนามเพราะคนหนึ่งนะที่จังหวัดกาญจนบุรีคุณพี่สมชายเจ้าของไร่คุณชายนั่นเองสวัสดีครับพี่สมชายครับ
สวัสดีครับครับยินดีครับยินดี
เกษตรกรอะไรหล่อขนาดนี้คุณพี่
ก็ไม่ได้รอนะผมว่ามันก็พอดูได้นะครับ เกษตรกรมันส่วนใหญ่แล้วก็เราอยู่ท่ามกลางแสงแดดสายลม
<laughs> ครับผม
เพราะฉะนั้นมันก็จะโดน ยู วี จากแสงแดดทำลายผิวก็ทำให้ผิวมันเข้มเนี่ยว่า
อื ม
ใจเราไม่ไม่ดำตามนั้นใช่
อ่าอันนี้แหละถูกต้องเลย
ครับเรามีอะไรเราก็จะแบ่งปันกันครับ
ครับผมแสดงว่าชื่อไร่เนี่ยมาจากชื่อของพี่สมชายเลยไหมไร่คุณชาย
มีที่มาเล็กๆน้อยๆจริงๆผมชื่อสมชายนะครับ
ครับผม
แล้วก็แฟนก็ชอบเรียกแบบเหมือนเย้ยหยันนิดๆหรือว่าพูด
อืม
คุณชายคุณชายเราก็เออเราตั้งชื่อไร่อะไรดีนะเพื่อจะได้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปสุดท้ายแล้วก็มาสรุปว่าเออชื่อ
เออ
ไร่คุณชายเนี่ย
ไร่คุณชายไฮโซไปเลยนะพี่เนาะ
ครับดูไฮโซเด้อเหมือนเอ่อมีเชื้อพระวงศ์จริงๆไม่ใช่เราก็เป็นเกษตรกร
<laughs> โอ้ยแต่ดูดีมากดูดีมากเลย
ธรรมดา ก็ขอบคุณมากครับที่ชมครับผม
ครับพี่พี่พี่สมชายคือผมเข้ามาในสวนพี่คือละลานตามากเลยคือมีผลไม้เยอะมากพี่ตอนนี้พี่สมชายทำอะไรบ้างปลูกอะไรบ้างฮะ
อ่าโดยต้องเล่าย้อนหลังไปนิดนึงนะเมื่อก่อนนะผมเป็นเกษตรกรที่ใช้เคมี
ได้เลยได้เลย
เคมีเป็นหลักเลยปรากฏว่าสุดท้ายสิ่งที่เราได้
อืม ครับ
ก็คือไม่ประสบความสำเร็จก็เป็นหนี้เป็นสินครับ
อื
แต่หลังจากที่เวลาผ่านไปเมื่อเมื่อสองสามปีที่แล้วซึ่งมันทุกคนอ่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องจากเกิดความล้มเหลวก่อนครับ
ม ครับผม
ครับเราก็เริ่มมาหันมาใช้อินทรีย์ เคมี ซึ่ง
ก็คือใช้คู่กันอยู่
ใช้คู่กันอยู่ครับอืมซึ่งถ้าอินทรีย์อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ทันเราจากเคมีจ๋า
อืม ครับ
มันต้องค่อยเปลี่ยนแต่วันข้างหน้าเราอาจจะเป็นเกษตรกร อินทรีย์แต่ก็เป็นพืชบางชนิดได้นะไม่ใช่ทุกชนิดเช่นยกตัวอย่างง่ายก็คือกล้วยอย่างเงี้ย
อืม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  หลังจากเปลี่ยนมาใช้เป็นอินทรีย์กับเคมีผสมกัน
ก็ดีขึ้นครับ
อืม
ดีขึ้นเราก็เราต้องดูว่าเออแต่หลักๆเลยจะใช้อินทรีย์เป็นหลัก
อืมอืม
อ่าเช่นการฟื้นฟูดินเป็นหัวใจสำคัญเลยมันก็เรามองข้ามไป
ครับผม อืม
อ่าเพราะดินพอเราใช้ไปนานๆดินก็จะเสื่อมโทรมหนึ่งพอใช้นานก็จะเป็นกรดนะครับค่า
อืม ครับผม
พี เอช ก็จะค่อนข้างอยู่ที่ต่ำเราไม่ต้องบอกเป็นตัวเลขเท่าไหร่ครับแต่ปัจจุบันเนี้ย พวกเราก็มีการพัฒนาไปก็ได้พวกอ่าพวก เนี่ยพวกบริษัทต่างๆที่เข้ามาให้คำแนะนำให้ข้อมูลต่างๆซึ่งทางบริษัทเองก็
อืม
ไปเกษตรกรหลายๆรายมาเนาะก็ทำให้มีประสบการณ์ก็มาแนะนำมาบอกต่อ
อืม
ครับมาให้เราใช้
ผมเห็นเนี่ยผลไม้เยอะมากปลูกอะไรบ้างพี่สมชาย
หลักๆเรามีพืชอยู่พืชหลักอยู่นะครับห้าชนิด
ครับผม
ทุเรียน
ทุเรียนอ่ะอันนี้พระเอกเลยอ่าครับผม
ทุเรียนก่อนเลยครับใช่ครับ เอามะละกอฮอลแลนด์เอาเห็นใกล้ๆก่อนนะครับอ่าครับ
มะละกอฮอลแลนด์
แล้วถัดไปข้างหลังก็จะเป็นเงาะ
เงาะ อืม
ครับมะนาวมีมะนาวเยอะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับมีมะนาวครับ
มะนาว ครับผม อ่ะประมาณนี้แต่ว่ามันก็เยอะในพื้นที่ในเขาเรียกว่าในพื้นที่หนึ่งคือพี่ปลูกสลับกันหมดเลยเหตุผลที่จะต้องปลูกแบบเนี้ยคละกันแบบเนี้ยเพราะอะไรพี่สมชาย
ครับ เขาเรียกผสมผสาน
ครับผม
อ่าภาษาทางการนิดนึงก็คือผสมผสานก็คือ
อืม
อ่ายกตัวอย่างง่ายๆเราปลูกทุเรียนอ่ะพืชหลัก
ครับ
มันใช้เวลาห้าปี
อืม
อย่างถ้าเราดูแลดีๆนะครับมันก็สี่ปีเริ่มให้ผลผลิตแต่ว่าเอาที่ว่ามันได้ยังจริงจังเลยอย่างต้นนี้ห้าปี
อืม
ที่เราเห็นอยู่นี้ประมาณสามสี่สิบลูกนะสามสิบกว่าลูกละสี่สิบกว่าลูกแต่ว่ามันจะจะสลัดบ้างที่ที่พื้นเราก็เห็นอยู่ครับ
ครับผม
ครับเนี่ยคือให้ผลผลิตแล้วคืออ่าต่อต้นถ้าสมมติว่าอ่าได้สามสิบลูก เราเฉลี่ยว่าลูกละสามกิโล
อืม
อืมครับ ก็ตกเท่าไหร่เก้าสิบโล สามสามเก้า
โหต้องโห
เก้าสิบโลถ้าเราขายได้กิโลละหนึ่งร้อยบาทเอาก็ลูกเลขกลมๆอ่าต้นหนึ่งเก้าพันบาทเลยเนาะ
ต้องคิดขนาด อ่าอ่าอ่า เก้าพันบาท
ครับเนี่ยเราต้องดูว่ามันรายได้จริง
แต่ว่าระยะเวลาสิใช่ไหมล่ะลุง
ๆใช่ครับเนี่ยพอทุเรียนกว่าจะให้ผลผลิตเราเนี่ย ห้าปีเนี่ยเราหยุดดูอย่างตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นช่วงเราเราปลูกใหม่ๆเลยเราจะทำยังไงที่เอ่อที่มันจะสร้างรายได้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 รวดเร็วขึ้น
ครับ อื ม
โดยไม่ต้องไปนั่งรอทุเรียน
ระหว่างรอห้าปีก็ต้องปลูกปลูกพืชอื่นเสริมเข้าไป
ครับที่มีรายได้เร็วขึ้นแต่ว่าไม่ไปเบียดบังหรือไปเบียดเบียน
อืม
ทุเรียน
ทุเรียนเขา
ก็ผมก็ยกก็เลยมามองดูก็คือเป็นมะละกอแล้วทำไม
มะละกอ
มันก็มีมะละกอสองชนิด
ครับ
ซึ่งมะละกอส้มตำ
อืม
กับมะละกอฮอลแลนด์ใช่ไหมครับผมก็
เออแล้วทำไมต้องเป็นฮอลแลนด์ครับพี่
ผมวันดูศึกษาดูแล้วครับมะละกอฮอลแลนด์อ่ะค่อนข้างจะให้ผลตอบแทน ดีกว่าแล้วก็ได้ยาวนานซึ่งปลูกครั้งหนึ่ง
อืม
แปดเดือนก็ให้ผลผลิตแล้วก็จะให้ยาวถึงสองปีสามปีเลยสามปีเลยครับ
อื
ครับ
มแล้วราคามันต่างกันไหมพี่ ฮอลแลนด์กับมะมะละกอส้มตำ
ราคาส้มตำ หลังจากปลูกสี่เดือนเก็บทุกสิบห้าวันเก็บได้ประมาณปีเดียวก็จบแล้ว
อืม อ๋อมันสั้นกว่าด้วยอายุมันสั้นกว่า
สั้นกว่าด้วยแล้วราคาค่อนข้างจะสวิงมีปัญหาเดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่ามะละกอฮอลแลนด์เนี่ย
มันขึ้นขึ้นลงลง อ๋อ
ซึ่งผมก็พยายามทำให้มันออกทั้งปี
อืม
มันจะมีช่วงราคาที่สูงคือคือช่วงพีคนะครับ
ครับผม อืม
ก็คือช่วงกรกฎาคมสิงหากันยา ช่วงเนี้ยคืออ่าฤดูแล้งอ่ะมะกอฮอลแลนด์ดอกจะหลุดแต่ถ้าเราปลูกแบบผสมผสานก็จะทำให้เขาติดดอกได้ส่วนหนึ่ง
ครับ อืมอืม
เออก็จะได้ราคาช่วงนั้นบางปีแพงถึงกิโลละสี่ห้าสิบบาทเลยนะต่อกิโล
ก็ อุ้ย
เกรด เอ นะครับ ครับต้องบอกอย่างนี้ด้วย
อ๋อ ครับผม
ก็เฉลี่ยก็อยู่ประมาณสามสิบกว่าบาท ก็ถือว่าดีมากนะ
ก็ถือว่าดีมากสำหรับพืชที่อายุไม่ยาวมาก ทีนี้ผมเห็นหลายอย่างเนี่ยปลูกพืชรวมกันแบบนี้เป็นผสมผสานปัญหามันต้องมีแน่นอนเลยพี่ เจอปัญหาอะไรบ้างเกี่ยวกับดินเกี่ยวกับการปลูกพืชแบบนี้
ก็จริงๆแล้วมันกลายเป็นเกื้อกูลกันมากกว่าครับคืออย่างที่งานวิจัยนะเราก็พูดถึงกว้างๆนิดนึงงานวิจัยของฝรั่งเลยนะครับบอกว่า
อืม ครับผม
ในพื้นที่เดียวกันอ่ะ พยายามปลูกพืชไม่ต่ำกว่าสามชนิด
อืม
ซึ่งปลายรากพืชแต่ละชนิดจะมีจุลินทรีย์ซึ่งให้สังเกตที่รากกล้วยไม้มันจะมีเมือกมีอะไรอยู่ครับจุลินทรีย์ไปเกาะกินอยู่อาศัยกินอยู่ครับมันก็จะลังคัดลังของเสียออกมาซึ่งนั่นแหละคือธาตุอาหารซึ่งเป็นทั้งธาตุหลักธาตุรองหรือว่าเป็นจุลธาตุไปในตัวเลยแต่ถ้าพืชคือพืชแต่ละชนิดจุลินทรีย์ก็แตกต่างกันแต่ละชนิดไปอ่าครับก็เลยการปลูกพืชผสมผสานเนี่ยก็เลยทำให้ได้เรื่องธาตุอาหารก่อนนะแล้วก็จะได้ร่มเงาครับเนี่ยร่มเงาก็คือเราจะไม่ปล่อยพื้นที่ให้มันว่างเพราะว่างมาแสงแดดส่องลงดินมาก็ทำให้
อืม อื ม อืม มันก็เลย ครับ
ต้นหญ้างามด้วยเพราะได้รับแสงเต็มที่แล้วก็
อืม
แห้งแล้งเวลาแสงแดดมาร้อนมันจะทำให้แดดพื้นที่พื้นดินแห้งเร็วและเหี่ยวเร็วครับมันจะเก็บความชื้นไว้ครับ
ครับ เพราะว่าที่กาญก็ค่อนข้างอากาศร้อนด้วย
ร้อนติดอันดับต้นๆของประเทศไทย
แล้วก็ ดินมันก็เลยแตกระแหงถ้าเกิดว่าแดดแรงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้พอรู้หลักการคร่าวๆแบบนี้แล้ว ปัญหามันก็ลดน้อยลงจากที่อื่น เพราะอย่างที่อื่นคือเขาอาจจะปลูกพืชเชิงเดี่ยวมันก็จะมีปัญหาแน่ๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือผสมผสานเสร็จปุ๊บปัญหาจะน้อยลง แต่ทีเนี้ย พอปัญหาน้อยลงแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นปลูกหลายๆอย่างเนี่ยแร่ธาตุมันย่อมหมดไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
หลังจากนั้นพอดินมันปลูกพืชซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา มีการช่วยเหลือดินมีการปรับปรุงดินยังไงบ้างครับพี่
ก็ผมอย่างที่บอกเมื่อก่อนใช้เคมี
ครับผม
พอใช้ใช้ไปยิ่งทำร้ายดินเข้าไปอีกซ้ำเติม
อืมนั่นสิ
เออธาตุอาหารก็ลดลง
แล้วก็หลังจากนั้นพี่ก็จะมาเจอตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่สำคัญ ในเรื่องของธรณีสยาม
ครับ
กับผลิตภัณฑ์นารายณ์พี่เจอได้ยังไงเอ่ย
ก็มีคนมีน้องเข้ามาแนะนำคือเราเราพอเราทำสวนอย่างเงี้ยคนก็เริ่มรู้จักครับ
ครับผม
ก็ก็เห็นก็ให้คำแนะนำว่าเฮ้ยพี่พี่เดินทางเส้นนี้ มันก็เข้ามาถูกทางแล้วนะพี่จะเอาแบบให้มันดียิ่งขึ้นไหมครับ
อืม ก็คือเจ้านารายณ์พลิกแผ่นดินตัวนี้ใช่ไหมพี่อืม
ใช่ครับ
ไอตัวนี้เป็นผง
ใช่ครับ
แล้วพี่ใช้อัตราส่วนผสมแล้วก็ทำยังไงในการปรุงดินพี่
ก็ก็คือใส่ผสมน้ำนะครับ
ครับผม
ลดก็ประมาณต้นหนึ่งก็ใช้ประมาณสักอย่างเงี้ยเอาเอาง่ายๆว่า
อันนี้ต้นใหญ่
ต้นใหญ่เนี่ย
อ่า
ลดให้ให้ทั่วถุงพุ่มก็ประมาณสัก ยี่สิบถึงสี่สิบลิตร
อ
อืมครับก็คือเอามาผสมน้ำอ่า
ื ม
หนึ่งประมาณสัก ยี่สิบซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรอัตราส่วนนี้ครับได้ผลดีประมาณนี้เลยครับ
อืมประมาณนี้ แล้วแต่ต้นไม้ด้วยใช่ไหม แล้วแต่ว่าเราเราจะปรุงต้นอะไร
ก็ ผมว่าตรงนี้เราใส่อัตราเนี้ยดีแล้วแต่ถ้าเกิดเราดูแล้วเออยังไม่ค่อยดีขึ้นผ่านอีกสักเดือนหนึ่ง
อืม
เราทำอีกครั้งหนึ่ง
อ
อย่างนี้พืวกนี้จะไม่มีข้อเสียครับมันเป็นอ่าพวกในนาเออพวกอินทรีย์มากกว่าครับ
ม ก็แสดงว่าเราดูวิเคราะห์เลยว่าแต่ละพื้นแต่ละจุดมันอาจจะไม่เหมือนกันอย่างทุเรียนก็ไม่เหมือนกันเงาะไม่เหมือนกันมันอาจจะเพิ่มปริมาณได้ตามความเหมาะสมอย่างนี้
ใช่ครับ แต่ก็ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันมากเพราะว่าพวกนี้เวลาใช้แล้วพืชทุกชนิดมันมันถ้าเราทำดินดีมา
ใกล้เคียงกันเนาะ
ทุกอย่างจะเบาแล้วจะง่ายครับแต่ถ้าดินไม่ดีนะยากทั้งหมด
อื ม ยากหมดเลยพี่สมชายผมถามงี้ผมมาที่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าดินที่การเนี่ยไม่ดีดินแห้งแล้งอากาศมันแล้งมันก็ทำให้ดินแตกระแหงปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นแต่ทำไมที่นี่งาม
ก็ ต้องบอกไว้ก่อนว่าดินที่ก่อนหน้านี้ที่มันเสื่อมโทรมไปเพราะการใช้ดินมานานอย่างที่เล่าตั้งแต่ต้นใช่ไหม
ครับผม อืม
แต่ที่มันดีขึ้นมาเนี่ยเราใช้นารายณ์พลิกแผ่นดินครับ
นารายณ์พลิกแผ่นดิน
ใช่ครับ
อืม
คือคือฟื้นฟูดินทำให้ปรับค่า พี เอช
ครับผม
เพิ่มคุณภาพของดินก็คือทำให้มีอ่าแร่ธาตุอะไรต่างๆขึ้นมาครับทำให้มันต้นไม้เลยงามซึ่ง
อืม
จะจะเหยียบไปย่อมหญ้าไหนแล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะงาม
เพราะตอนนี้ผมงามหมดเลย
ใช่ครับ
คือพื้นที่ว่างหญ้าก็เขียวขจีหมดเลย
ครับ
แล้ววิธีการใช้ของพี่สมชายพี่สมชายใช้ยังไง
ก็คือเริ่มต้นเลยเมื่อก่อนนะครับที่เริ่มปลูกทุเรียนใหม่ๆเนี่ยต้นเล็กๆอยู่นะครับ
ครับผม
เราก็ใช้ผสมน้ำก็ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง กรัม
ครับผม
ก็คือเดี๋ยวผมจะเล่าว่าทำไมถึงว่าใช้สองกรัมนะแต่เอาหนึ่งกรัมก่อนก็คือ หน่วยมาตรฐานเลยใช้หนึ่งกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตร
อืม ครับผม
ผสมราดถ้าต้นเล็กๆอ่ะแล้วก็สมมติบัวหนึ่งที่บัวราดน้ำเนี่ย
อืมอืมครับ
มีห้าลิตรหรือสิบลิตรแล้วก็ใช้ตามนั้นหนึ่งเราไม่ไม่ถึงว่าเป๊ะๆนะก็คือใช้ช้อนแกงอ่ะตักหนึ่งช้อนแกง
อืม
ครับต่อน้ำสิบลิตร
ก็คือกลับประมาณนี้ได้เออครับ
ประมาณนี้ได้เลยได้ผลดีครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับอย่างที่ที่ที่น้องเห็นเนี่ยครับ
อืม ครับผม
ว่าต้นไม้งามได้เพราะว่าแค่อัตรานี้ก็เพียงพอแล้ว
อืม
แต่ว่าเราอาจจะใช้ทุกๆสิบห้าวัน
อ๋อคือด้วยความที่เขาผสมได้เรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็บำรุงได้ต่อเนื่องมันยิ่งใส่ดินยิ่งดี
ยิ่งดี
ว่างั้นเถอะ
พอนานๆไปห่างหน่อยก็ได้แล้วคือดินดีแล้วเราก็อาจจะใช้
อื ม
แต่ว่าก็อย่าขาดไปนะครับผมว่าสักสองเดือน
ครับผม
สองเดือนเราใช้สักครั้งหนึ่งซึ่ง
ช่วงแรกเราอาจจะต้องเยอะหน่อยใช่ไหม
ใช่อย่างอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าทุเรียนนะหลังจากที่ที่จะมีลูกนะยังไงเราก็ต้องบำรุงมาก่อน ไม่ใช่พอมามีลูกเราบำรุงแล้วมันไม่ทัน
อืม
นะครับเพราะเราบำรุงดินให้ดีมาก่อนเสร็จแล้วเราจะใส่อะไรหรือจะฉีดจะพ่นอะไรพืชก็พร้อมที่จะรับหมดเพราะความสมบูรณ์ของเขา
ครับผม ถูกต้องเพราะดินต้องมาก่อนหลังจากที่เราฟื้นฟูดินจนมีแร่ธาตุพร้อมปลูกพืชแล้ว
หรือปรุงดินปรับปรุงดิน
แล้ว อ่ะปรุงดินเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับสมบูรณ์ดีแล้ว
พอพืชโตแล้วเราต้องทำยังไงต่อครับพี่สมชาย
ก็ใช้นารายสูตรหนึ่งถึงสี่ครับ
ครับผม
คือสูตรหนึ่งสูตรสองเนี่ยเราจะฉีดพ่นมันเป็นอ่าแบบน้ำนะชนิดน้ำครับเป็นธาตุอาหารชนิดน้ำเพราะฉะนั้นจะใช้ฉีดพ่น
ครับผม
อ่าทุกเจ็ดวัน
ทุกเจ็ดวัน
ครับ
อืม
อัตราก็ง่ายมากครับอันนี้มันเป็นน้ำใช่ไหมเขาใช้หนึ่งลิตร
ครับ
อ่าหนึ่งซีซีนะครับนารายณ์สูตรหนึ่งแต่ถ้าต้นเล็กๆเลยจะใช้สูตรหนึ่งสูตรสองแต่ว่าเริ่มจากสูตรหนึ่งก่อนเลยครับพอ
อืม
ปลูกใหม่ๆเนี่ยครับก็ฉีดพ่นทุกเจ็ดวันครับ
ทุกเจ็ดวันเลย
ครับก็คือใช้ประมาณยี่เราพูดถึงส่วนใหญ่คนที่เขาฉีดพ่นกันครับเขาก็จะใช้อัตราเป้เนาะ
อืม
ยี่สิบลิตรก็ใช้ยี่สิบซีซีครับ
อ๋อ ง่ายๆคือหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับก็ถึงสองช้อนแกง
ถ้าถ้าเกิดว่าเป้ยี่สิบลิตรก็ใส่ไปยี่สิบซีซี
ครับ
อ่าครับผม
ฉีดพ่นก็ส่วนใหญ่แล้วการฉีดพ่นก็ให้ถูกหลักการนิดนึงแล้วปากใบเปิดส่วนใหญ่ตั้งแต่เก้าโมงเช้าไม่เกินสิบโมงหรือสี่โมงเย็นอะไรเงี้ยครับก็ฉีดช่วงช่วงเช้าช่วงเย็นจะได้ผลดีมาก
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วช่วงไหนก็ได้นะครับ
แต่ว่าเช้าเย็นดีกว่าเนาะ
อ่าครับเช้าเย็นได้ดีสุดแต่ถ้าไม่สะดวกคุณก็ฉีดพ่นเวลาไหนก็ได้แต่เวลาเที่ยงก็เกินไปมันก็โหดไปครับสำหรับพืชนะครับตัวนี้
อืมอืมอืม ครับผม
อ่าหลังจากพืชอ่าช่วงช่วงทุเรียนเนี่ย อ่าช่วงปีหนึ่งปีสองคือปลูกใหม่ๆอ่ะก็ปีหนึ่งก็พยายามใช้สูตรหนึ่งไปเลย ครับ
อืม
หรือจะผสมกันก็ได้ผสมก็คือสูตรหนึ่ง สิบซีซีสูตรสองสิบซีซีก็จะได้แร่ธาตุซึ่งครบถ้วนมากขึ้นครับ
ครับผม ก็ฉีดพ่นทางใบไป
ฉีดพ่นทางใบพยายามฉีดอ่าจริงๆแล้ว ตามหลักการน่ะนี่พูดตรงๆเลยนะในฐานะเกษตรกรเขาบอกให้ฉีดสเปรย์แต่จริงๆแล้วได้ผลน้อยกว่าที่เราจะฉีดให้เปียกครับ
ครับผม อ
ฉีดภายในทรงพุ่มนอกทรงพุ่มด้วยครับถึงทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะให้ได้ผลฉีดแล้วสเปรย์ทั่วแล้วก็ไม่เปลืองมากเกินไป
ื ม
คุณจะต้องแต่งต้นอย่างที่เห็นนะครับจะต้องแต่งภายในให้โล่งครับใบที่มันไม่ได้
อื ม
ประโยชน์มันไม่ได้ไม่ช่วยสังเคราะห์แสงอะไรนี้ครับแล้วก็เนี่ยมันจะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งง่ายๆแท็กติกแท็กติกเล็กๆน้อยๆที่เรา
ครับผม
จะแนะนำให้กับเกษตรกรด้วยกันนะครับ ครับพอหลังจากที่
และ หลังจากโตแล้ว
ครับก็คือเข้าประมาณปีสามเนาะก็เริ่มเริ่มออกดอกบ้างติดบ้างหรือไม่ติดบ้างก็ไม่เป็นไร
ครับผม
นั้นก็จะใช้สูตรสาม ก็เป็นสูตรสามเนี่ยก็ช่วยบำรุงดอก
อื
ทำให้ขั้วเหนียวทำให้เกสรและรังไข่สมบูรณ์เนี่ยจะติดง่ายติดดก
ม
ติดจนต้องตัดแต่งทิ้งลงไปบ้าง
ต้องตัดทิ้งเหมือนเหมือนต้นนี้ตัดเยอะมาก
ใช่ใช่ครับตัวนี้ก็เนี่ยจะเห็นว่าเยอะว่าเราต้องต้องตัดทิ้งออกไปครับเพราะว่าดกมากตัวนี้ขั้วเหนียว
<laughs> อืม
ทรงสวย
ครับผม
ครับอ่าพอหลังจากติดแล้ว อ่าเราก็จะตัดแต่งเอาลูกที่ใช้ได้ครับพอหลังจากเวลาผ่านไปสัก อ่าสักห้าหกสิบวันลูกเริ่มโตแล้วอย่างนี้ครับนี่ประมาณกิโล
อันอันนี้คือประมาณกี่วันพี่
อันนี้ประมาณเดือนกว่าๆ
เออเดือนกว่าๆเนาะ
ครับ บานเมื่อตอนต้นเดือนมีนานี่ก็ ที่เราถ่ายทำวันนี้ก็กลางเมษาเนาะ
อืมประมาณ
ใช่ครับ เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งโตขนาดนี้
ครับ ใช่สิ้นเดือน พฤษภาก็จะเก็บแล้วเพราะหลังจากนี้อีกประมาณสักสัปดาห์หนึ่งเราก็ฉีดสูตรสี่เลยครับ
ครับผม
สูตรสี่เนี่ยมันจะทำให้ทุเรียนขยาย ตัวได้ดี เปลือกก็ขยายดีเนื้อก็ขยายมันจะ balance กันครับ
อืม
อืมทำให้
คือสูตรสี่เขาไปช่วยบำรุงผล
บำรุงผลครับ
อืม
ทำให้ถ้าแก่ถ้าสุกออกมาแล้ว เนื้อสีสวยครับอย่างหมอนทองก็จะออกสีเหลืองเรื่อเลยครับ
อืม ครับผม
ครับผมแล้วก็อรรถรสนี่ไม่ต้องพูดถึงและอีกข้อหนึ่งครับข้อเด่นมากเลยของการใช้ซูซี่เนี่ยเวลาเราผ่าแกะออกมาเนี่ย
อืม
ตรงไส้มันอ่ะ มันจะไม่ไปติดครับ จะพลิกเนื้อออกมาหลุดได้ง่ายครับ
อ๋อมันจะร่อนกว่า
ครับ ร่อนแล้วก็พอเนื้อมันเยอะเนี่ยทุเรียนโดยธรรมชาติทุเรียนนะครับพอเนื้อเยอะครับ
เออ
ทำให้เม็ดมันลีบด้วยครับ
อ๋อ มันก็เลยจะได้คุณภาพได้น้ำหนักดี
ครับ คุณภาพที่ดีมากๆน้ำหนักดีมากอร่อยมากก็เป็นที่ต้องการของผู้บริโภค
อืม อืม
อืมครับ
นี่คือเทคนิคในการใช้นารายณ์ตั้งแต่พลิกแผ่นดินก่อนปรับปรุงสภาพดินก่อนนะพี่นะหลังจากนั้นใช้สูตรหนึ่งสูตรสองช่วงต้นเล็กๆเออบำรุงต้นก่อน
ครับ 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 บำรุงต้นที่เจริญเติบโตขึ้นมาจนถึงถึงปีสามอะไรเงี้ยครับพอเริ่มออกดอก
ครับผม ใช้สูตรสูตรสาม
สูตรสามครับพอเป็นผลเพิ่มผลถ้า ติดดีแล้วเราคิดว่าเราคัดแยกผลได้ที่เราต้องการนะสมมติว่าต้นเนี้ยเราต้องการสามสิบลูก
ครับผม
เราก็ใช้สูตรสี่ฉีดพ่นไปจนเก็บผลผลิตเลยครับ
อืม จนเก็บเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ
แล้วอีกนิดนึงบางคนเก็บแล้วจบเลยอย่าเพิ่งจบครับ
ืม ครับ
คุณมา ปรุงดินใหม่
อ๋อ
ละลายพริกแผ่นดินอีกครั้งหนึ่ง
เข้าเข้ามาลูปเดิมคือหลังจากเก็บเกี่ยวขายแล้ว
ครับ
ปรุงดินอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เขาเตรียมพร้อม
ครับ เตรียมพร้อมที่จะรับ
เออ
ที่เราเช่นถ้าเรา อินทรีย์เคมีก็อาจจะใช้ปุ๋ยเคมีช่วยปลุกบำรุงนิดนึงแต่หลักๆเลยเราใช้อินทรีย์เป็นหลักอยู่แล้วครับ
อืม ก็คือใช้นารายณ์พริกแผ่นดินเป็นหลัก
ครับ
อันนี้คือเทคนิคง่ายๆเลย คือบอกเลยว่าจริงๆไม่ใช่เทคนิคของทุเรียนอย่างเดียว
ครับ
นำไปใช้กับพืช
พืชทุกชนิด
พืชทุกชนิดได้เลย
แม้กระทั่งผัก แม้กระทั่งผักคือทุกคนนะครับถ้าถ้าสงสัยยังไง
อืม
เอาไปลองก่อนครับทดลอง
ครับ
ใครพูดก็ยังไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่ทดลองแต่ผมเนี่ยได้ผลแล้วเห็นผลแล้วอย่างที่เห็นเยอะครับ
อืม อืม หรือว่าง่ายๆ ใครที่อยากได้เทคนิคแบบดีๆแบบนี้มาหาพี่สมชายได้ที่ไร่คุณชัยได้เลยที่จังหวัดกาญจนบุรีเดี๋ยวแอบให้เบอร์โทรติดต่อไว้เล็กไว้เล็กน้อย
ครับ ครับ ได้ครับ
<laughs> เผื่อสาวๆจะโทรมาหาพี่
อ๋อสาวๆถ้าจะมาซื้อทุเรียนยินดีครับ
<laughs> แต่ถ้าถ้าโทรมาหาปรึกษาเรื่องอื่น
เอาไว้ที่หลังครับเพราะตอนนี้เอ่อเศรษฐกิจเนาะทั้งการแพร่ระบาดของโรคระบาดด้วยนะ
<laughs> อ๋อ
เรา
เราต้องห่างๆกันไว้มาซื้อทุเรียนไม่ว่า
เพิ่งสั่ง ครับถ้า ถ้าจะมาปรึกษาเรื่องนารายณ์สูตรต่างๆยินดีครับครับผม
ยินดี <laughs> เอาละนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่เป็นเกษตรกรปลูกพืชผลไม่ว่าจะเป็นพืชไร่นาสวนได้หมดเลยทุกชนิดเลย
ได้หมดได้หมดครับ
ปรึกษาพี่สมชายก็ได้ หรือว่าจะมาปรึกษาผลิตภัณฑ์ของธรณีสยามได้นะฮะซึ่งมีทั้งนารายณ์พริกแผ่นดินเอาไปปรับปรุงดินให้มีคุณภาพดีเนาะและก็สูตรหนึ่งสูตรสองสำหรับต้นที่กำลังเจริญเติบโต
ครับ
มีดอกใช้สูตรสาม
ใช่
ผลเริ่มโตใช้สูตรสี่
มีดอกจนติดครับต้องบอกตรง
จนติดเอาจนติดเลย
จนติดเพราะว่าเราต้องมีขั้วเหนียวไว้ไงสูตรสามเพราะถ้าเราติดแล้วเราไม่มีขั้วเหนียวมันสลัด
อืม เพราะฉะนั้นคือไม้ผลให้ใช้สามกับสี่คู่กันเลย
สามเนี่ยต้องใช้ต่อเนื่องไปเลยครับตั้งแต่ดอกครับแต่ถ้าหลังจากที่ลูกลูกโตแล้วเราคิดว่าขั้วมันเหนียวไม่พอเราเอาสามกับสี่เนี่ยบวกกัน
ครับ อืม ครับผม
แต่อาจจะปรับโดสลงมานิดนึงแทนที่เราจะใช้
อืม
ยี่สิบซีซีบวกยี่สิบซีซีก็เป็นสี่สี่สี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะพูดถึงกรณีการผสมอัตราส่วนที่น้ำยี่สิบลิตรเราก็ปรับมาเหลืออย่างละสิบโดสสิบสิบซีซีปรับโดสลงมาได้
อืม ครับผมแล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละต้นเนาะ
สังเกตเอาครับ
เออ
สังเกตเอาถ้าต้นสมบูรณ์แล้วก็น้อยหน่อยแต่ถ้าเราคิดว่าต้นเราไม่สมบูรณ์ไม่พอก็ใช้อัตรานั้นเลยไม่มีผลเสียนะครับพวกนี้อ่าครับ
อืม ครับผมนะฮะ เอาล่ะ ใครสนใจเบอร์โทรด้านล่างนะฮะ โทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ เพราะว่า ธรณีสยามใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง